สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ นายกก่อตั้งสุนันท์ฮอฟแสงชัยนะคะ
ครับ
ก็วันนี้รู้สึกเอ่อสนุกมากเลยค่ะที่ได้มาซ้อมเดินแบบกับท่านมาดามกอล์ฟนะคะ
อืม
ก็ทุกท่านก็แบบว่ามีความเอ่อสวยงามกัน
อืม
ทุกๆท่านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเอ่อมีมีความเป็นเอ่อ
มืออาชีพ
มีอาชีพใช่ค่ะมีมีมืออาชีพมากเลยอะค่ะ แล้วก็
อ่ะถามนิดนึงครับการจัดแฟชั่นโชว์ครั้งนี้เพื่อจุดประสงค์อะไรครับท่านนายก
ค่ะ อ๋อเอ่อเพื่อจะหาจัดหาทุนนะคะเพื่อที่จะเอ่อซื้อเครื่องมือแพทย์
อืม
เอ่อมอบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะได้เอ่อมาเอ่อชมแฟชั่นโชว์ของงานวันที่
ชมแฟชั่นโชว์
สิบแปด นี้นะคะ ขออยากเชิญให้ทุกๆท่านมานะคะ
ไว้เจอกันครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มหาเทพ ธเนศ ภัทรกุล
ดีตาตาโตโตเออ
ครับหนึ่งสองสามอีกทีนะลูกหนึ่งสองสามโอเคครับหนึ่งสองสาม
ลืมตาโตๆลูกนะ
อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง
ดีเปลี่ยนเออดี